มาดูบ่อปลาครับเพื่อนๆ พามาดูอีกรอบ มีกบด้วยนะ เลี้ยงกบด้วย นี้ กบก็หลบไปก่อนนะอากาศร้อน เดี๋ยวต้องเปิดดู จะมีปลาดุก กบลงไป ใต้น้ำหมดแล้ว ตรงนี้ก็จะมี เป็นบ่อปลาเป็นที่นานะครับเอาน้ำใส่ น้ำมันอยู่ดีก็เลยเอาปลาลง พอน้ำแห้งก็สูบลงครับเพื่อนๆจะมีต่อท่อลงมาท่อประปา สูบมาจากบ่อน้ำ ก็จะมีเลี้ยงบัวด้วยบัวมาลง น่าจะเป็นบัวใหญ่ครับ น้องสาวเอามาลงไว้ เดี๋ยวเวลาออกดอกก็จะดูสวยงามครับ ปกติตรงนี้ ก็จะทำนา ปลูกข้าวก็จะปลูกข้าวแต่ตรงนี้ บ่อเลี้ยงปลาก็คงจะไม่ได้ปลูกแล้ว เอาบัวลงด้วย น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นบ่อไปเลยตรงนี้ เพราะมันอยู่น้ำดีฮะ มีไข่หอยด้วย น่าจะเป็นหอยเชอรี่ครับ อันนี้คือธรรมชาติ ฝั่งโน้นก็จะเป็นข้าว ปลูกข้าวหวาน ถัดไปยังไม่ลงฮะรอฝนมาอีกรอบหนึ่ง อันนั้นเป็นร่องรอยของป่าข้าวโพด ที่ปลูกไว้ครับ ปลูกข้าวโพดเสร็จเพิ่งเก็บไปนานแล้วล่ะ ธรรมชาติในบ้านนะฮะ พาเพื่อนๆมาดู แล้วก็มีผู้อารักขาด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้วยนะครับเพื่อนๆบ้านคือที่อยู่นี่ก็คือเป็นห้วยล้อมรอบเลยนะครับ เป็นเกาะ ตรงที่อยู่คือเป็นเกาะนะครับเพื่อนๆเป็นเกาะธรรมชาติเลย อันนี้ก็จะเป็นห้วยธรรมชาติ สะพาน ตอนเด็กๆครับตอนเล็กๆ ก็มาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ครับห้วยเวลาน้ำมา ก็จะมีน้ำเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้มันแห้งขอดแล้ว เดี๋ยวฝนมาอีกรอบก็จะเต็ม ข้างบนก็จะเป็นถนนใหญ่เข้าในเมืองนะครับ อันนี้เป็นต้นไผ่ที่ปลูก เด็กๆก็ได้วิ่งเล่นในป่าข้าวเลย สนุกใหญ่เลยครับ